ครับ
มาหาเลี้ยงชีพมาด้วยความสุจริตนะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามมีลูกน้อยกันเพื่อจะได้
มีเงินเยอะๆ <laughs> ครับ
ทนุบำรุง <chuckles> ทนุบำรุงให้ทุกคนเนี่ยนะคะจะได้สุขสบายพอสมควรนะคะ
ครับ
เราก็เลยได้อานิสงส์อานิสงส์มาจนกระทั่งบัดนี้นะคะค่ะ
มาตรงนี้นะครับ เป็นคนที่เรียกว่ามีอานิสงส์มากกว่านั้นก็คือเป็นคนมีรูปร่างแล้วก็มีร่างกายที่แบบมีเขาเรียกว่ามีมีการดูแลตัวเองดีมากออกกำลังกายชอบเต้นลีลาศใช่ไหมครับ
แล้วก็ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอันนั้นก็จำเป็นค่ะชอบเต้นลีลาศด้วย
ครับ
ก็เป็นกีฬาอย่างเดียวที่ว่าขณะนี้ทำได้นะคะยังทำได้อยู่
ลีลาศนี่ก็ทำให้เรา ครับ ทำให้เราได้มีความสุขด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับเพื่อน
เดี๋ยววันหลังผมร้องเพลงเดี๋ยวให้ให้คุณสุมาณีไปเต้นลีลาศเหมือนเดิม
อ่า อ๋อดีเลยค่ะ
<laughs> มีคอนเสิร์ตแล้วคงอย่าลืมไป
เออค่ะมีเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะค่ะ
นะครับ ครับผมฮะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกอย่างหนึ่ง ความภูมิใจที่สุด
ค่ะ
ของชีวิตของคุณสุมาณีนะครับ บอกที่ตรงนี้ได้เลยครับ
ก็ภูมิใจที่ว่านะคะก็เราแต่งงานนะคะก็กับคุณประชาซึ่งทำงานอยู่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะแล้วก็ไต่เต้ามาตั้งแต่เลขาโทจนกระทั่งคุณประชานี่ได้เป็นขึ้นมาถึง
เป็นเอกอัครราชทูต
แล้วก็แล้วก็มาเป็นปลัดกระทรวงนะคะซึ่งถือว่าสูงสุดในในสำหรับกระทรวงในหน้าที่การงานนะคะ
อ๋อครับผม สูงสุด ในหน้าที่การงาน ครับ
ก็มีความภูมิใจที่เราก็มีส่วนช่วยเหลือบ้างนะคะเป็นส่วนเป็นช้างเท้าหลังค่ะเป็นช้างเท้าหลัง
ครับผม สนับสนุน ในการที่เป็นผู้ตามที่ดี
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้เดินทางไปอะไรไปก็ถึงแม้จะเหนื่อยแต่เราก็ enjoy
ครับ
ทุกขณะนะคะที่ได้ทำรับใช้ประเทศชาติด้วยนะคะนะคะแล้วค่ะค่ะแล้วก็
โอ้โห สุดๆเลยนะครับ นี่คือที่สุดของชีวิตนี่คือการ
ก็ ใช่ค่ะ
ได้เดินทางไปรับใช้สามีและรับใช้ประเทศชาติในนามของคนของแผ่นดิน
ค่ะ ประเทศชาติค่ะ ค่ะค่ะใช่
นั่นก็คือเอกอัครราชทูต
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศประจำประเทศประจำประเทศต่างๆเป็นเป็นจากเมืองไทยไป
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ประเทศไทยจากเมืองไทยค่ะ
ใช่ครับผมท่านผู้ชมครับนี่แหละคือเรื่องราวของคุณสุมาณีนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นบุคคลที่ Glamarous News ต้องยกนิ้วให้อีกคนหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะถามนะครับว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนดำเนินชีวิตมาทุกคนก็แตกต่างกัน
ค่ะ
เวลาคุณสุมาณีมีปัญหาในชีวิตเนี่ยคุณสุมาณีแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ค่ะ ก็ต้องด้วยใช้ด้วยตั้งสตินะคะแล้วก็ค่อยค่อยค่อยแก้ปัญหาคือปัญหาทุกปัญหามันมีไว้ให้แก้นะคะ
ครับ ครับก็คือค่อยๆแก้ไป
ทุกคนก็ไม่มีใคร รอดพ้นไปได้จากการมีปัญหานะคะ
มีปรัชญาในชีวิตคืออะไรครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะเราก็คือก็ต้องไม่อ่าเขาเรียกอะไรไม่ยึดติดกับอะไรมากนะคะ
อืมครับ
นะคะแล้วเราก็อยู่
ก็คือสร้างแต่ว่าไม่ยึดติดกับมัน
ถ้าไม่ยึดติดกับมันนะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในโลกนี้ก็ได้ชั่วระยะเดียวนะทุกคนก็แค่นั้นเอง
อืม ครับผมฮะ แต่สิ่งที่เรามีก็คือความดี
นะคะเราก็ enjoy ซะระหว่างค่ะค่ะ
ครับความดีตรงนี้ส่งผลให้มีแต่คนรักคุณสุมาณีนะครับมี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 คนกี่คนครับในบ้านหมายถึงว่าเอาเอาเอาคนรับใช้ในการ
ค่ะ ส่วนตัวเหรอคะส่วนตัวก็อ่า
ในใน ในในทำอาหารนะครับ เยอะเหมือนกันเมื่อสักครู่เห็นน้องใหญ่ด้วย
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเอ่อ
ก็หลายคนก็มีหลายแผนกกันนะคะหลาย
หลายๆแผนกอ๋อเดี๋ยวเห็นอีกท่านหนึ่งนะครับนอกจากเนี่ยแล้วจะเป็นคนที่ทำสวนให้คุณอะไรนะครับคุณสรา
ๆแผนกค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อคุณสราค่ะ คุณสราก็เป็นเพื่อนกันรู้จัก
ใช่ครับผมอยู่ ครับผมอ่าผมก็เคยเคยพบอยู่แต่คราวนี้ว่าเขาทำสวนยังไงครับสวนนี้จะเปิดให้ดูตอนไหน
กันนะคะก็ค่ะแล้ว ค่ะ สวนนี่ อ๋อ สวนนี่อีกประมาณสักตุลาค่ะ ประมาณตุลาถึงจะเสร็จค่ะ
ครับผม
เพราะตอนนี้ก็ร้อนมากนะคะ แล้วก็
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องคอยให้หน้าฝนอะไรก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิดนี่ดิฉันไม่ได้เอาต้นไม้แบบ อ่า เป็นดอกไม้ที่หายากอะนะคะเป็นดอกไม้ที่หายาก
ครับ ครับผมฮะ
แล้วก็ แล้วก็กำลังจะสูญพันธุ์น่ะนะคะเป็นของที่ว่าพิเศษจริง
ครับ
ๆ นะคะคือไม่ใช่ไปเอาดอกไม้ในวรรณคดี
อืมครับ
หรืออะไรต่ออะไรทั่ว ๆ ไปนะคะ คือดิฉันก็เห็นสวนมา คืออยู่ต่างประเทศนานแทบก็จะค่อนชีวิต
ครับ
ก็เห็นแต่สวนต่างประเทศ พอเรากลับมาอยู่เมืองไทยจริง ๆ แล้ว ก็เลยชักนึก
นึกถึง
นะคะ นึกถึงว่า เออ เราชักรักนะคะวิธีการ
ครับ
เอ่อ อยู่แบบไทย กินแบบไทย ซื้อของไทย แล้วก็
ครับ
ปลูก ปลูกไม้ไทยอา
ปลูกไม้ไทย
ปลูกไม้ไทยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ครับผมฮะวันนี้ก็ได้ได้หลายอย่างมาที่นี่ได้ทานอาหาร
ค่ะ อ๋อ
นะครับได้เอ่ออะไรอ่ะโอ้เยอะแยะมากได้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 เอ่อดอกไม้ต้นไม้ของคุณสราด้วยเอ๊ะไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณสุมาณีมอบให้ผมดีกว่า
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้นะครับก็คงอยากจะให้คุณสุมาณีฝากนะครับสิ่งต่างๆที่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าควรจะทำอย่างไรกับชีวิตฝากในช่วงสุดท้ายนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ ก็ต้อง อะไรนะคะ คิดดีทำดีเหรอคะ แล้วก็อย่ามีอ อกุศลจิตกับใครหรือผู้ใดนะคะ
ครับ
นะคะ เราเกิดมาในโลกนี้ก็อยู่แบบเดี๋ยวเดียวมีนะคะ ชั่วขณะเดียวนะคะ แล้วก็ระหว่างที่อยู่กันนี่ก็ควรจะ อ่า อะไรอะ เอนจอยซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเยี่ยมสวนต้นไม้ของคุณสุมาณีนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะ
ตอนนี้คุณสุมาณีบอกว่า
แต่ขอให้ห ให้ ให้เรียบร้อย
จะมอบให้ผมใช่ไหมอยู่ไหนไม่ทราบครับเดี๋ยวมอบให้เลยดีกว่า
ค่ะค่ะ
<laughs> โอเคเนี่ยผมจะได้เป็นกำลังใจในการ
ค่ะค่ะ
ทำงานอันนี้ขอของที่ระลึกเลยนะครับ
ค่ะ ได้ของ
<laughs> เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ในการที่จะทำต้นไม้ให้เกิดขึ้นความชุ่มฉ่ำ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
กับ บ้านเรากับประเทศเรานะครับอยากให้
ค่ะค่ะอันนี้เป็นพรมญี่ปุ่นเนี่ยค่ะค่ะ
เป็นพรหมญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่ในเมืองไทย
<chuckles> มาอยู่ในเมืองไทยใช่
<laughs> ครับท่านผู้ชมครับ Glamarous News สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้หญิงที่เรียกว่ามีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความดีความงามและความยิ่งใหญ่นั่นก็คือคุณ Sumanee Guna-Kasem นั่นเองนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมฮะรายการ Glamarous News ในวันนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับผมแมนวัฒยุมุ่งหมายในรายการ Glamarous News ที่สุดของชีวิตคนดัง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ